มาเข้าเป็น in ของหลอดไฟเลี้ยวก็คือเขียวขาวกับเขียวดำแค่นี้เองนะครับ วงจรมีแค่นี้ง่าย ๆนะครับ เราก็จะสามารถเปิดไฟเลี้ยวได้แล้ว เดี๋ยวผมเปิดไฟเลี้ยวซ้ายครับ นะ กด off เลี้ยวขวาครับ โอเคนะครับ ทีนี้เราจะเปิดไฟฉุกเฉินไฟผ่าหมากนะครับ วิธีการเปิดนะครับ มันจะ Keeway Superlight 200 นะครับ ผมเปลี่ยนสวิตช์เดิมออกเรียบร้อยนะครับ ใส่สวิตช์ไฟเลี้ยวแบบนี้นะครับ เป็นไฟเลี้ยวซ้ายขวา แล้วก็ไฟฉุกเฉิน ไฟผ่าหมากในตัวนะครับมาเดี๋ยวลองเปิด test กันนะครับ เลี้ยวขวาครับ หยุดครับ เลี้ยวซ้ายครับ หยุดครับ เปิดผ่าหมากครับ หยุดครับประมาณนี้ เดี๋ยวให้ดูไฟอีกทีนึงนะครับ เดี๋ยวผมไล่สายไฟให้ดูก่อนนะครับ control ฝั่งเดียวง่ายๆนะครับ เหมือนรถทั่วๆไป รีเลย์ไฟเลี้ยวผมถอดออกเลยนะครับ แล้วเอาปลั๊กนะครับ ถอดจากปลั๊กเดิมนะครับ เนี่ยปลั๊กเดิมมันทิ่มเข้าไปตรงนี้ ถอดปลั๊กเดิมออกนะครับ แล้วไปซื้อ รีเลย์แฟลชรีเลย์ไฟกระพริบตัวนี้มาใส่นะครับ ผมจะเดินไฟขาวแดง มันจะมีเส้นขาวแดงนะครับ เอาขาวแดง ขาวแดงยิงเข้าขา B นะครับของรีเลย์ส่วนขา L ตัวนี้นะครับ ผมจะวิ่งขา L วิ่งเข้าไปที่ขา common ของสวิตช์ตัวนี้นะครับ สวิตช์ตัวนี้มีอยู่ 3 เส้นนะ จาก L ตัวนี้เข้า common นะครับ แล้วขา out ของสวิตช์ขา out ของสวิตช์ตัวนี้ ผมจะวิ่งมาเข้าสาย 2 เส้น สาย 2 เส้น ผมจะใช้สายสวิตช์เดิมนะครับ ผมจะวิ่งเข้าที่ ไอ แดงเหลืองกับ น้ำเงินแดงนะครับ อันนี้ต้องเข้าใจระบบนะ ผมฝากสายมาเฉยๆนะครับ ผมไม่เดินสายใหม่นะ คือสายสวิตช์เดิมเนี่ยมันเป็นสาย control ซ้ายขวาเข้าที่ แดงเหลืองกับน้ำเงิน น้ำเงินแดงนะครับ ผมถอดสายเก่าออกนะครับ แล้วฝากสาย จาก out สวิตช์สองเส้นนะครับ จาก out มาวิ่งเข้าตรงนี้นะครับ เราก็จะได้สวิตช์ไฟซ้ายขวา จากสวิตช์ไฟซ้ายขวานะครับ เนี่ยเอาสองเส้นนี้ ผมก็จะ ยิงเข้ามาที่ เขียวขาวกับเขียวดำเขียวขาวเขียวดำนี่คือไฟที่จ่ายไปที่หลอดไฟนะครับ หลอดไฟเลี้ยวเราซ้ายขวาหน้าหลังนะครับ ก็ประมาณนี้วิธีเดินสายง่ายๆนะครับอ่ะเดี๋ยวทวนทีนะครับ อันนี้ต้องสำหรับคนที่เข้าใจระบบไฟฟ้าเลยนะ จากขาวแดงนะครับ ขาวแดงเนี่ยคือไฟที่เรา on สวิตช์ปุ๊บไฟ 12 โวลต์บวกจะวิ่งออกที่ขาวแดง ถ้าเรา off สวิตช์กุญแจปุ๊บไฟจะเป็น0พอเรา on ปุ๊บ 12 โวลต์วิ่งออกมาตรงนี้ เอา 12 โวลต์ขาวแดงเนี่ย มาวิ่งเข้าขา B ของรีเลย์แฟลช เอาออกที่ขา L นะครับ ขา L ไปเข้าขา common ของสวิตช์ไฟเลี้ยว ขา out ของสวิตช์ไฟเลี้ยว2เส้น ผมฝาก2เส้นนี้มานะครับ แดง แดงเหลืองกับน้ำเงินแดงนะครับ ผมก็ได้ขา out มาแล้ว ผมก็อ้อมขา out ตัวนี้ มาเข้าเป็น in ของหลอดไฟเลี้ยวก็คือเขียวขาวกับเขียวดำแค่นี้เองนะครับ วงจรมีแค่นี้ง่าย ๆนะครับ เราก็จะสามารถเปิดไฟเลี้ยวได้แล้ว เดี๋ยวผมเปิดไฟเลี้ยวซ้ายครับ นะ กด off เลี้ยวขวาครับ โอเคนะครับ ทีนี้เราจะเปิดไฟฉุกเฉิน ไฟผ่าหมากนะครับ วิธีการเปิดนะครับ มันจะ กดผลักไปฝั่งใดฝั่งหนึ่งก่อนก็ได้ครับ กดปุ๊บแล้วกดย้อนมาอีกฝั่งหนึ่ง ผลักขวา แล้วผลักมาซ้าย ไฟจะกระพริบคู่ เห็นไหม กดตรงกลางปุ๊บ off นะครับ หรือจะผลักซ้ายก็ได้ ผลักซ้ายแล้วผลักขวานะครับผลักซ้ายแล้วผลักขวา นะครับ ประมาณนี้เดี๋ยวไปดูด้านหลังครับ โอเคดูไฟท้ายครับ เดี๋ยวเลี้ยวซ้ายก่อนนะครับ เลี้ยวซ้ายครับ ไปเลี้ยวขวาครับ เนี่ยครับ ไปไฟผ่าหมากครับ นะครับ ไฟฉุกเฉิน ไฟผ่าหมาก ก็ประมาณนี้ติด ซ้ายขวาหน้าหลังพร้อมกันนะครับสำหรับไฟเลี้ยวไฟฉุกเฉินนะครับ โอเคนะครับ จบปัญหาไฟเลี้ยวเดิมเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ Keeway Superlight 200 นะครับ ปัญหาที่ผมเจอบ่อยๆสำหรับไฟเลี้ยวเดิมนะครับ คือมันเปิดปิดแยกกันนะครับ ซ้ายก็เปิดปิดซ้าย ขวาก็เปิดปิดขวา แต่ปัญหาคือ มันดูไม่ออกว่ามันเปิดอยู่หรือมันปิดอยู่นะครับ มันดูยากติดติดดับดับเนี่ยมันเปิดปิดลำบาก อันนั้นคือปัญหาที่หนึ่งนะครับ อีกปัญหาหนึ่งต่อให้ไฟเลี้ยวมันเปิดปิดได้ง่าย ผมก็จะเปลี่ยนนะ เพราะว่าอะไรนะครับ เพราะว่าเวลาเราจะบิดแซงขวา เราต้องกด ไฟเลี้ยวขวาถูกต้องไหมครับ ทีเนี้ยเรากำลังเร่งแซงอยู่บื้ดนิ้วที่เราจะเอา มากดไฟเลี้ยวเนี่ยเป็นนิ้วโป้ง นิ้วเราหลบไปอยู่ข้างล่างแล้ว เราต้องเอื้อมเอื้อมขึ้นมา เรากำลังเร่งแซงอยู่ เราเอื้อมขึ้นมาปุ๊บ คันเร่งผ่อน แทนที่เราจะแซงบื้ดขึ้นมา เราต้องผ่อนคันเร่งเพื่อมาเปิดปิดไฟเลี้ยว แล้วเดี๋ยวติดมั่งไม่ติดมั่ง แทนที่เราจะมีสมาธิในการแซงนะครับ ในการแบบดูกระจกหลังในการแซงเราต้องแบ่งสมาธิส่วนหนึ่งมาภาวะพะวงกับไฟเลี้ยว แต่ถ้าเรามาเปิดฝั่งนี้ ไอ้มือขวาเราก็บิดไปบิดส่วนบิด แต่มือซ้ายเรา control เลยนะครับ ก็เราก็เปิดไฟเลี้ยวขวาไปเลย ตีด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 มือนู้นเราก็บิดไปนะครับ พอแซงได้ปุ๊บเราก็ ตีกลับ ประมาณนี้นะครับ โอเค อันนี้คือ ผมอยากจะ modify มานานแล้วนะครับ แต่พยายามใช้ของเก่าพยายามใช้ของเดิมให้แบบถึงที่สุด แต่ถึงที่สุดแล้วมันไม่ตอบโจทย์สำหรับเรา เราก็ต้อง modify นะครับอ่ะส่วนตัวนี้ สวิตช์เดิมนะครับ เราแกะประกับออกมาเราขันน็อตแล้วก็เราก็ถอดสวิตช์เดิมออกได้เลยนะครับ สวิตช์เดิมมันจะล็อกด้วยน็อตอยู่ตัวหนึ่งแค่นี้เองนะครับ ทีนี้มันจะเหลือเบ้าเบ้ามันใหญ่ ไอ้ขาวๆเนี่ยก็คือเป็นดินน้ำมันอีพ็อกซี่นะครับ ซื้อมาเป็นสาร A สาร B เอามานวดนวดนวดผสมกันนะครับ แล้วตัวนี้แข็งเป๊กเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ วิธีใช้นิดนึงนะครับ ถ้าใครไม่เคยใช้สวิตช์แบบนี้ที่มันเป็นแบบมีไฟฉุกเฉินอยู่ในตัวเนี่ย ถ้าเรากดเลี้ยวปุ๊บเลี้ยวขวาแล้วกันนะครับปุ๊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 บถ้าเราจะเลี้ยวซ้ายเนี่ย เราต้องกดปิดก่อน แล้วเราค่อยเลี้ยวซ้ายนะครับ ประมาณนี้ ถ้าเราผลักขวาปุ๊บปาดขวาแล้วปาดซ้ายเลยเนี่ย มันจะกลายเป็นไฟฉุกเฉินอยู่นะปุ๊บเนี่ยขวาแล้วซ้ายเลยเนี่ย เห็นไหมมันจะกลายเป็นไฟฉุกเฉินนะครับ ถ้าเราจะแค่เลี้ยวซ้ายเราก็ซ้ายกดหยุดก่อน แล้วเราค่อยเลี้ยวขวา แล้วเราค่อยกดหยุด ถ้าเราซ้ายแล้วขวาเลย หรือขวาแล้วซ้ายเลยเนี่ย ซ้ายแล้วขวาเลย เนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ มันจะกลายเป็นไฟฉุกเฉินอันนี้คือวิธีการใช้งานนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ถ้าใครมีปัญหาเกี่ยวกับไฟเลี้ยวสำหรับ Keeway Superlight ตัวนี้ผมเคลียร์จบแล้ว <laughs> ใครที่แบบหงุดหงิดกับไฟเลี้ยวอยู่ก็ลองไล่ๆดูอีกทีนึงนะครับ ว่าสายไหนเดินไปไหน สายไม่ยากนะครับ แต่มันก็ต้องมีเนี่ยครับ พวกเนี้ยนะครับ ลองหาซื้อดูนะครับ ตัวเนี้ยตัวปลดสายนะครับ ปลด connector แล้วก็คีมย้ำประมาณนี้ครับ ลองหาติดบ้านดูนะครับ ถ้าใครจะเล่นเกี่ยวกับระบบไฟก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ